ใครตบเดี๋ยวตบเอง
ได้ได้ มิวกี้โทรศัพท์มิวกี้อยู่ไหนอะ
อยู่นี่แป๊บนึง
อยู่นี่อ๋อโอเค มันถ่ายชัดไหมวะน่ะ ไม่มีอีก
ดูว่ามันเป็นไงบ้าง แพ้แพ้ถ่ายเสยอย่างงี้เขาก็อ้วนเส
ไม่อ้วนหรอก แค่มีเหนียงนิดหน่อยอะ
รีทัชให้
โอเคไหม นู่นอยู่ตรงนู้น โอ้โหยิ้มหวาน
แน่นอน
อีแล้วก็ทำเนาะ
อ่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเอาฝั่งนี้ก่อน
น้ำอยากก้ม
ไป
มันเห็นสะดือจริง
อันนี้อะไรเหรอ
อ๋อ น้ำน้องขอถ่ายรูปหน่อย
ไอ้นี่มันเกะกะหน่อยนะ
เข้าได้ปะ
ไอ้ตัวนี้
น้ำยังเข้าได้เลยน้องเข้าได้
เดี๋ยวที่เดี๋ยวมันไม่ผอม
อ๋อมันผอมอยู่แล้วแหละคนมันจะผอมอ่ะ
อ้ายพอใส่รองเท้าแล้วมันจะดูผอมลงเว้ย
พี่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเอง
พี่น้ำคะ หนูมาครั้งแรก
อ้าวน้องมาครั้งแรกเหรอ
ไม่ที่เนี่ยหนูมาครั้งแรก
ห้า
พี่น้ำหนูมาครั้งแรก
อ้อยอ้อย
เดี๋ยวเอาแบบในคอนนะ พี่หนูขอกอดหน่อย
ให้โบเมกา
ไม่ไม่ถ่าย
เออภูพัฒน์มันไม่มาเลยเดี๋ยวนี้
เขาทำงาน
เหมือนเชอรี่ใช่ไหม สายฝนชีช้างรายงานค่ะ อย่าบอกนะว่าเป็นสายฝนชีช้าง ให้โบวี่จิกจี้หัวใจอเมริกาเป็นไงบ้างได้ข่าวว่าโดนพายุหิมะถล่มเหรอโบวี่อยู่เมืองอะไรอ่ะ มินนิโซตานั่นไงจำได้
จอร์เจียย้ายไปจอร์เจียแล้ว
อ๋อยังไม่อยู่จอร์เจียจอร์เจียเป็นยังไงบ้าง หวังว่าจะไม่มีพายุหิมะนะ แล้วก็เพราะว่าพอหนาวมากๆเนี่ยตัวจะหด แต่ว่าโบวี่นี่ตัวถ้าหดกว่านี้ก็จะเหลือแค่นี้แล้ว แล้วเจอกันนะรีบกลับมารู้ไหมแล้วก็มาเจอกัน หรือไม่งั้นก็ช่องสองที่อเมริกาเขาอยากจะมา เจอกัน
เปลี่ยนมุมกล้องเลยนะเปลี่ยนมุมกล้องสามช่องสามกับพัดเอกชนอ่ะเปลี่ยนมุมกล้อง
เอาสาวเอาพี่เอาเอาพี่สาวก่อน
พี่สาวกับพัดเอาด้วยกันเขาเป็นคนเดียวกัน เขาเป็นคน
แบบมองแบบจิกกัดกับพี่ออนบอกบอกจิก
พัดติดเด็ก
พี่สาวกับครูพัดเดียวกัน สวัสดีค่ะพี่สากับครูพัดผู้เป็นคนคนเดียวกัน นะครูพัดเอกชน พี่สาวช่องสามครูพัดเอกชนทำไมครูพัดเอกชนเปลี่ยนมาอยู่มามาโรงเรียนเอกชนเหรอ
เขาอยู่ในเอกชนตั้งนานแล้ว
อย่าไปจีบเด็กนะ
เด็กก็มาจีบ
ไม่ยอมมาหาเขาเลยติดเด็กไง
เด็กมาติดไง
งอนว่ะ โป้ง งอน
เออ
เนี่ยกินไม่ได้นอนไม่หลับผอมลงเพราะว่าพาเราไม่ยอมมาหา
เออ
ดูแขนสิดูแขนเลย
กระโปรงหลวมมากเลย
คะ
กระโปรงดูหลวม
นี่ขนาดติดแล้วนะเนี่ย
ไม่แต่ว่าซื้อไซส์ร้านโอ่งอัด
เนี่ยกินข้าวไม่ลงเลย
นี่คือ
พี่สาก็ทำงานหนักมากเลยใช่ไหม ก็เลยไม่เจอเลย เออ
ร้องไห้น้ำตา
ให้ลดน้ำหนักนะไม่ได้ให้ลดหน้าอก
ไม่สามารถถ่ายต่อได้แล้วค่ะ อ่ะต่อ
อันเนี้ยเขาฝากแบงค์ไปเรียนอ่ะอันนี้ใครกัน
อันนี้ของพี่กับใคร
ตัวของพี่หมิว
อันนี้ของ
กับพี่แก๊ส
ถ่ายดีๆดิ
ดูหน้า
มีใครอยากดูช่องปากแกไหมแกคิดดิ
จะได้รู้ว่า
แกคิดนิดนึง
ฟันดีไหม
เหมือนเช็คฟันมีอะไรติดฟัน หมดบนแล้วเว้ย
ตาดีไม่มีรอยต่อ
ไม่ไม่นาน
น้ำพอเหอะ โอ้ย บางทีก็ต้องรักษาภาพตัวเองนิดนึงไหมอะ ถึงจะไม่ค่อยมีก็เหอะ เดี๋ยวกูโดนด่า
อะไรอ่ะเราโดนด่าแฮร์รี่พอตเตอร์หรอ เห็นรูปทวิตก็เป็นรูปของไมโอนี่
ชอบหมิวชอบหมิวชอบแฮร์รี่เฮอร์ไมโอนี่
เฮอร์ไมโอนี่ก็คือเมียเรา
ไปได้กับเขายังไงเหรอ
น้ำเป็นรอนวิส
น้ำ
ว้าย
ทำไมมีเมียหลายคนแทยอนก็เมียไม่เหรอ
ใช่
แทยอนนี่ผัวฉันแทยอนนี่ผัวฉัน
อย่ามาเมียเรา
พี่แทม
ไปสิ
เนี่ยคนรักกันก็ต้องมีของคู่กันอย่างเงี้ย
อะไรอ่ะ
อะไร
อะไรคู่กัน
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเราจะไปตัดผมคู่กับแฟนเราแล้ว
แกยอนเหรอแกดูหน้าแกด้วย นี่นี่นี่
นะตาแกจะเท่านี้เลยนะจะบอกว่าหน้าแกจะบาน
น้ำพี่แท
น้องแทนหน้าเรียวนะ
ไม่ ได้ทำไมแบ๊แบ๊ตัดได้แล้วเขาตัดไม่ได้ล่ะ
สวย
น้ำลองตัดรับ
เอออาจจะเหมาะกับฉันก็ได้นะ
โอป้า
ฉันเกิดผิดยุคไง
ฉันบอกให้แกตัดทรงจียอง
ไม่เอาอ่ะผมเขาบางอ่ะตัดแล้วเหมือนเด็กแบบ เด็กๆตัดผมติ่ง
ไม่หรอกแกตัดเลยแกก็
ไม่หัวผมเขาแบบไอ้นี่หรือเปล่าหัวแบนอย่าตัดเลย
แบน รักรักรัก
ถ้าไม่ใช่เพราะมันนะควรจะไม่แบบขยี้เรื่องหัวแบน
ทำดีค่ะทำดี
ฟางมาไหมคะ
เนี่ย
น้ำฟางอะฟางมาปะ ถ่ายถ่ายจะยัง
เสร็จยังเสร็จแล้วปะ
น้ำ ถ่ายจะยัง
ยัง
เสร็จยัง
นี่ไงมันถ่ายดูดูขอ
น่ารักน่ารัก
ขอน่ารักน่ารักให้หมิวขี้หน่อย
น้องน้ำค่ะขอสวยๆบ้างก็ได้
ขอแบบแบ๊วๆอะค่ะ
อันนี้คือเห็นแล้วมุมปากอ่ะพี่
ขอสวยสักรูปที่พี่เขาเอาไปดูได้อ่ะ
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ จะตรุษจีนแล้วอ่ะ
อ่าน้ำทำงานไม่ใช่
จะเอาไหมล่ะ
อยากได้ไตเอียจังเลย
เหรอแจกไม่ใช่เหรอ คนทำงานแล้วต้องแจกตังค์ไม่ใช่เหรอ
ผู้แบงค์แกไง
อ้าว อ๋อนี่คือสิ่งที่ยืมไปค่ะ
เฮ้ย
และสายชาค่ะ
แล้วก็
รีบกลับเกินอ่ะ
เอ้ยเมียจ๋า
โอ้ยหัวฉัน
อะไรอ่ะ
หัวฉันนะ หรือคนนี้กูยอมไม่ได้
ไม่ได้คนนี้ของเขา
แฮยอน
เดี๋ยวค่อยแกะวะ
น้ำปอกหมอนเห็นยังอะ วันนั้นอะ
ยัง อะไรอ่ะ
ที่ร้องไห้
เฮ้ย
ไปดูเห็นดูยังอะ พี่แทมอง
เอาไว้ไหนวะ
อ่า พี่แทมองแบบนอนไม่หลับอะจริง
อะไรอ่ะ
ๆที่ร้องไห้ไปวันนั้นอะวันวัน ปอกหมอนแท้ๆแล้ว
เฮ้ยเราก็ว่าเราก็เก็บของหมดแล้วนะ
เอ้า โอ้อ่ะอ่ะนะ อ่ะปอกหมอนแท้ๆ
อะไรอะไรอะไร
โอ้ น้ำหิวอะไรบ้าง น้ำหิวอะไร
เอาเอาดูมันจะเอาทำเขากลับดูดู
เอาเลยไปเลย
โอ้ ย
แล้วแต่ เร็วยิง เร็วยิงยิงติวพูดภาษาน้ำใส่
ให้น้ำตีด้วยไงแกก็มี
กองทัพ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 พูด
อะไร อะไร ถ้าหนูเรียนไม่ผ่านนะคะ จะถ่ายถ่ายหน้ามันเอาไว้เลยค่ะ
แสดงว่าหนูตก
หนูจะตกเพราะมัน
ไม่ใช่เพราะหนูเหรอลูก น้ำหิวอะไรไหม
ฉันไปไหม ฉันไปไหม ไม่ได้ไป ไม่ไปอะไร ไปเรียน แกแหละไม่ไปเรียน อะไร มันไปยืนอยู่หน้าห้องอะไรวิชาภาษาอังกฤษอะไรนั่นน่ะ พามันไปมันก็ อะไรไม่รู้วิ่งเลย ฮะ มันก็ไม่ได้เละเถอะ
แล้วพี่ลอกใครมันใหญ่
เนี่ยกลุ่มก็ไม่ได้อยู่กับมันแล้วเนี่ย
ทำไมอ่ะเขาไล่ออก เขาไม่เอา
ก็มันไม่ยอมใส่ชื่อไปตั้งแต่แรก
เอาเอาไม่ควรเอา
ฮะ
ไม่มีใครคบกับเรา
มันต้องคุยให้อะที่แน่ๆอะ
น้ำกินอะไรไหม
ไม่เขาจะกลับไปกินผักใช่ปะ
ไม่มีฟักทองที่ไม่ไปรู้ว่าฟักทองเข้ามาป่ะ
ฟักทองอะไรไม่เอาอุ้ย
โอ้ยใหญ่
โอ้ย นี่ไงเป็นหัวหอม
มันฝรั่ง
อะไรนี่ผัก
เฮ้ย มาเพื่ออะไรทั้งนั้นอะ
มันแลกเป็นเงินไม่ได้มันละ
ไม่ก็ได้เยอะไง
วันเกิดพี่ข้าว
ไม่อย่างใบนะไป
หมดแล้วค่ะวันนี้ค่ะแค่นี้แหละที่ต้องการ
อ๋อน้ำได้ฟรี
แล้วก็ได้เพิ่มอีกเป็น หมื่นสองหมื่น
ให้พี่ข้าว
พรุ่งนี้หนูมันเดินเล่นก็ได้เน้องไม่ต้องแต่งตัว
วันเกิดพี่ข้าว ใส่พี่ น้ำใส่เยอะเลย เดี๋ยวว่าน้ำดิ
โอ๊ย
อ่ะน้ำให้ห้าพันห้า น้ำ ให้ห้าพันห้าให้ห้าพันห้า
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายนั่งดิยิ้มทำไม อุ้ยน้ำไม่ดี น้ำเดี๋ยวมันเห็น
น้ำ พี่ขอถ่ายรูป อะไรพี่ก่อนนะ พี่ขอถ่ายรูป
นี่ว่าอยู่พี่ก่อน
แล้วแต่แล้วแต่
เรียกให้แล้วเนี่ย
ไม่งั้นจะทะลุเข้าไปคนแรกเลยนะ
เมื่อกี้ให้ไม่เอาอ่ะ เอาไปสิ
แล้วแต่
ไม่เย็น น้ำ
เอาไม่เย็นใช่ไหม เดี๋ยวพี่เดือนด้วยนะ
พี่แก
แก้วตาย
เกลียด
เหมือนคุณนายนั่งอยู่เลย
สวยยัง
สวยที่สุดอะค่ะ
น่ารัก
เอ๊ะ
อันนี้อะไรอ่ะ
มันเกิดไม่เข้าร้องภาษาญี่ปุ่นอ่ะหาเนื้อให้แล้ว
พี่หน่อยพี่หน่อย
แล้วแต่มันจะมีข้างหน้าข้างหลัง
ไม่รู้เชอรี่ให้มา
แน่นอน
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ค่ะ
ได้ยินเปล่า
ตั้งแต่วันแม่
อันนี้มันไม่ใช่วันเกิดนี่มันสวัสดีปีใหม่อะไรอ่ะ
ลองร้องเถอะ
วันแม่
วันเกิด
ความรัก
พี่ข้าวบอกว่าของมาแน่ๆเลย
อ้าวน่ารักออก
พี่ข้าวเอาที่มาชิตา
หัวหนู
โอ
ใจมา
จอตามแล้วบอก
แต่ว่าแลบลิ้นเร็วมากนะ
ไม่มันร้องร้องปกติไปเถอะไปจริง
โอเมดิโอไซมัส
ร้องร้องปกติไปเถอะจริง
โกโซโจไอ้ยากจัง
ต้องไปด้วยไหม
ไอ้เพื่อนไม่ไปเจออะไรไม่ได้ไปสกาไอ้เจสกา
เอาวันเกิดนะวันเกิดนะ
วันเกิดนี่จะพูดภาษาญี่ปุ่นให้ดู
อีไตอีไต
อันนี้จะไม่ได้ใส่สกา
โอ้ย
จีคิมูจิ
อีคือ
อีคืออีคือคิมูจิ
อีไต
มึงเลยสอน
แปดแต่คลิปพี่ตั๊กก็ลงไม่ได้แล้ว
เห็นแล้วอ่ะ
พี่ตั๊ก
อย่าลืม
จัง
คิดถึงพี่ข้าวมากเลย
น้ำลงยูทูบ
ฮะใช่ลงยูทูบอันนี้มันจะได้เดสกะเวลาลาก่อนลาก่อนว่าอะไรไซโยนาระ
ซากุระซากุระ
บายบายบายเย้
ร้องเพลงนี้ไปดิ
มาร้องว่าคุณเขาร้องไงนะ อ๋อ
ส่งไลน์ไปให้ต้องตัด
จำไม่ได้
เออ
นั่งดีๆหน่อยลูก
ไซโยนาระได้อีกยังไงอ่ะ
ใจ
ต่อยเธอไม่รักคนเดียวต่อยฉันไม่ร้อยฉันไม่คนเดียวต่อยเธอไม่มีคนใหม่ต่อยเรานั้นเข้ากันได้อะไรทำนองนั้นต่อย
น้ำเพลงมาพอดี
น้ำไม่เดินกลับบ้านแล้ว
ของเรามาถึงทางตัน
เพลงมาใหม่เลยเนี่ย
เราคงรับมันไว้ฉันว่าเรา
น้ำรอก่อนน้ำ
หยุดชีวิต โอ้ยบอกคนนี้
คนใหม่คนใหม่คนใหม่
เอาละใหม่ใหม่ใหม่
น้ำนั่งดี
รอไปเลย
ๆพี่เดือนเดินกลับเลยเว้ยบอกเลยคุณหา
โอ้
รักโลก ต่อช่วยร้องดิไม่เอาเข้าตา
พี่แฟนเซฟร้องด้วย
แต่แพ้ไอ้นายมึงชอบตา โอ้ยใจเจ็บใจปวดใจปวดใจมันล้าวใจมันร้อง อ้าว อยากว่าเจอต่อยเธอไม่รักคนอื่น
โอ้ยน้ำดีน้ำ
ใครมีผ้าไหม
ได้กูถอดได้
หลวงหลวงเสื้อไหม
พี่ทิพย์เสื้อไหมเสื้อ
หลวงเสื้อเสื้อ
ฉันเราคงรักมันไม่ไหวเฮ้ยฉันว่าเรา
ช่วยช่วยช่วยเรา สาระไม่มีเลย เลิกแสดงเลยนะ เอากล้องหมุนกล้องหมุน เออมีกล้องหมุนด้วย เออเออ
อาบน้ำแล้ว
น้ำน้ำ
ให้หนูเหรอ
บายบาย
แมน อยู่หอสบายเลยเนี่ย อยู่หอสบายเลยเนี่ย
ซื้ออะไรเนี่ย
เอาออกมาโชว์ดิออกมาโชว์
พี่เดือนไม่พี่เดือนไม่รอแล้วอ่ะ
อ้าว ทำไมผอมลงอ่ะผอมลงปะเนี่ย
ผอมตั้งนานแล้วไม่ล่ะ
ฉันว่าเรา
นโมนโมเซนนี่
ทำไมล่ะถ่ายแล้วกลับบ้านเลยเหรอ
ไม่กลับนานแล้ว ยังไม่ได้ถ่ายป่ะ ตรงนี้ด้วยนะ เอาตรงนี้ด้วยครับผมมอผมใส่กางเกง มอผมใส่กางเกง
ไม่ว่า
อยู่นิ่งๆได้ไหม
อยู่โคราชอยู่โคราช
งานว่ายน้ำต่อใครเผาอ่ะ แบบ
ถ่ายด้วยได้ป่ะ
เฮ้ยน้ำมันเป็นของมีประโยชน์
อันนี้ขอให้
เดี๋ยวฉันต้องเดี๋ยวฉันต้องเลยแกเก็บมันเข้าไป
กินดิกิน
นี่แหละใจเย็นนะเว้ย น้ำอย่าทวง
เออ
ชีวิตเนี่ยคอนโด
ฉันเขียนเป็นเบอร์ลูก
น้ำขาดอะไรอีกเปล่าอ่ะ มีน้ำยาล้างห้องน้ำยังอ่ะ
ไม่ต้อง เอาไปสีฟันยาสีฟันด้วยสิคะ
เอาไปสีฟัน
ไม่ ไม่เอา
แต่เด็กๆควรจะไปก่อน
ไม่เอา แล้วเขาบอกว่าอันยาสีฟ้าฟ้าที่เขาใช้อะมันไม่ดี
เอาที่เปล่าน้ำยาบ้วนปากอ่ะ
ไม่
ทำไมถึงเย็นไหม
จะเข้าหรือเปล่า บายบายเฮ้ยทำไมไม่มาถ่ายรูปด้วยกัน
ใครบ่อยมา
ช่วงประมาณปีที่แล้วถ่ายบ่อยมาก มาเลยมาถ่ายกัน
เมย์ถามว่า
เขาไม่ยอมถ่ายอ่ะ
ทำไมล่ะ
เพลงนี้ที่บอกไหมโอเค
พี่เตยนะ
ไม่เจ็บเจ็บอะไรวะ มันไม่ได้ใหญ่ขนาดแกสองก็ไม่เจ็บ
ถ่ายให้ไหม
ไม่ต้องทักทักทาย
แหมเขาคงแบบอย่างนี้มาเลยมั้ง
ทักทายไงวะ
โอ้ยมึงจะทักทาย
ทักทายเหรอ
นิดนึงทักจะเอา
เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องมีท่าถ่าย
อะไร หาอะไร
คนรักกันเขาไม่แสดงออก
จริง
ก็ที่เราจะบอกยิ่งสนิทกันเท่าไหร่ก็ยิ่งไม่มีรูปด้วยกัน ไป
เอางอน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 
ลาลาลา
ลบทิ้งเดี๋ยวนี้เลยรูปนี้
เชลแบบเยาวชนเยอะ
โอ้ยดอยมาเลยว่ะงงเนื้อเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรแกมาโอเค
เร็วดอย แอบร้องไห้ปะเนี่ย ไม่ร้องไห้ดิ
มาแล้วดอย
ใช่สวัสดีครูโตค่ะ วันนี้พี่ผมหาอะไรเนี่ย
มีไม่แวะก็ได้ถ้าพี่ไปอ่ะ
อาย นี่วันนี้นี่
พี่ผ่านหน้าบ้านเลย
ของเรานี่มาหาเรา สวัสดีคุณโตด้วยนะคะ มาปรากฏตัวบ่อยๆจะได้จำได้หนูว่าความจำสั้น
ไม่งั้นมันไกล
<laughs>
มีมาก
พี่เมย์บอกว่า แต่เดี๋ยวนะไม่ใช่ไง วันนั้นมีคน
บ้าโบตอนแรก
เร็วแพ้เราไม่ใช่พี่เอที่จะสิง
พี่เขาน่ารักทุกลูกเลย